ไม่ใช่น้ำไหล
ใช่ bye bye เนี่ย ไปเดินไปงุ้น
น้ำไหล น้ำไหล ถอดรองเท้าด้วย
สวัสดีครับ พบกับพวกเราพาลูกเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ
ถอดไม่ได้หรอกลูกวันนี้ฝนตกใส่ไปเลย
วันนี้เราอยู่กันที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง
ระวังลื่นนะ
ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ของจังหวัดเลยนะครับ เป็นโบสถ์ไม้สักสุดวิจิตรอลังการตะการตาเลยนะครับ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองเป็นวัดสวยที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลแห่งขุนเขา ในตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ เป็นพระอารามที่สมเด็จพระศรีนครินทรา
โหโบสถ์เขาสวยมาก
บรมราชชนนี ทรงพระราชทานซื้อที่ดินสำหรับสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานะครับ มีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างประยุกต์ แต่ยังคงความวิจิตรงดงาม และเข้ากับธรรมชาติโดยรอบได้เป็นอย่างดี ตอบโจทย์สำหรับสายบุญแสวงหาความเงียบสงบ และกลิ่นอายธรรมชาติอันบริสุทธิ์ได้เลยนะครับ ไฮไลท์แรกที่เราอยากแนะนำก็คือ โบสถ์วิหารวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมล้านช้างที่สร้างขึ้นจากไม้สัก มุงหลังคาด้วยไม้สนซีดา ผสมผสานกับไฟเบอร์ซีเมนต์ นวัตกรรมขั้นสูงที่ทำให้มีน้ำหนักเบา แต่ยังคงความงดงามเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ด้านในเป็นที่ประดิษฐาน พระกิ่งปวเรศ ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้านในด้วยนะครับส่วนด้านในโบสถ์นั้นยังมีแผ่นไม้แกะสลักประดับอยู่ตามฝาผนัง
ไปลุกไปมา มาเร็ว
เป็นลวดลายที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะอันประณีตอ่อนช้อยอย่างชัดเจน นอกจากนี้ภายในวัด
นี่ชายมาข้างในนี่
ยังเป็นที่ประดิษฐานพระนอนที่แกะสลักจากหินหยกจากเมียนมา รวมถึง
อย่าดังนะลูก
รูปปั้นพญานาคที่หัวบันไดหน้าโบสถ์ที่แกะสลักจากหินแม่น้ำโขงด้วยเช่นกันครับ
สวยอ่ะ
นี่เขาเจาะลึกลงไปอย่างนี้
เขาแกะ ย่าเขาแกะโคตรลึกอ่ะ โอ้ย เขาตัดแบบบางๆแล้วเขาก็
นี่คืออะไร
แกะสลักเลยแบบ ดูเขาแกะได้ไงไม่รู้ เล็บทำไมไม่ตัดนะเล็บอ่ะ ตัด เอาแต่รองเท้าอีก
เออเดี๋ยวเขากลับไปเอา
เราเดิน
ก็ใส่ถุงเท้า <laughs> มันถอด
แม่จับที่ ขอถุงเท้าเพราะว่าเดี๋ยวเปียก
อืม
เอ็งเรียกอีนุ่นนี่
เลย
ไม่ได้เข้าข้างใน
เอา
วัดนี้นะครับ ไม่ว่าจะมองไปที่มุมไหนก็มีแต่ความงดงาม ที่สำคัญยังออกแบบออกมาให้เข้ากับป่ารอบๆได้เป็นอย่างดี ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวเลย ก็อย่าลืมแวะมาทำบุญ และชมสถาปัตยกรรมอันงดงามของวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองกันด้วยนะครับ
เขาใส่ทำไมอ่ะ
ไป
ก็ให้ไงอ๋อ
มาทางนี้
เดี๋ยวพี่จับ จับด้วยกัน อันนี้ที่สวยบอก
สวย
โอ้โนโอ้โนเจออีกแล้ว
อย่าดังสินะ
นู่น เขาแปะเขาแปะ อันนั้นกัน เขาแปะ
อืม
เดี๋ยวพี่เพลงออกไปเดี๋ยวพี่เพลงก็รู้
อืม
โอ้โห
อืม
พระมีหลายองค์อยู่ ไหมพระมีหลายองค์ อ๋อเขาวาดเหรอ
น่าจะว่า
แม่
ไปดูก่อน
เดินรอบ
เขาวาด เขาวาดแม่อ่ะ อุ้ย อุ้ยสัก
อืม
ของจริงเลยอ่ะ สวยอ่ะ
อืม
เขาสักเป็นเลขห้า
ใช่
สงสัยคนนั้นเขาสัก อุ้ย ว่าสวยจังอ่ะเนี่ยดูใกล้ๆก็รู้เลยว่า เพราะว่าเขาใส่เพราะว่าเขาวาดสีน้ำ นี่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  ยาว อุ้ย แต่พี่ชอบอันนี้มาก อันเนี้ย สวยอะพระเขามีแหละ ตอนเช้าเขาก็จะ ตอนเช้าเขาก็จะขี่รถมานี่ เพราะว่าที่นี่ไม่มีพระ เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้หรอก เหมือนเหมือน เหมือนอันนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาลูกมา
เอาตังไป
การเดินทางมาวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนั้นนะครับ สามารถเดินทางมาได้สองทางคือ ใช้เส้นทางถนนเลยด่านซ้าย เมื่อมาถึงโรงพยาบาลภูเรือแล้ว ข้างๆจะมีทางให้เลี้ยวขวา เข้าไปก็จะถึงตัววัดเลยครับ ส่วนอีกทางให้เข้าทางอุทยานแห่งชาติภูเรือ แล้วเลี้ยวซ้าย ช่วงก่อนถึงวรัญญารีสอร์ทก็จะถึงวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองได้เลยนะครับ
เขาวาดอะเป็นเป็นรูปพระอะเป็นกระดาษนะคะไม่รู้เลย สวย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 สีน้ำอะทำไมอะอะไรนี้ไม่เข้าอ่ะ เออ แม่ สกูตเตอร์ อย่า ทำไอ้สกูตเตอร์อยู่มันอยู่ในรถอะไปเอาถือสกูตเตอร์ก็เบรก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 แล้วพอถึง
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พาลูกเที่ยววันอาทิตย์หน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนกันอีกครับ สวัสดีครับ
พา ลูกเที่ยว